คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดต้องยกให้กับคันนี้เลยนะคะ ในงบประมาณเพียงแค่ 2 ล้านนิดๆนะคะ
Yes.
ท่านผู้ชมก็สามารถเป็นเจ้าของ E-Class ได้ และที่สำคัญนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดกับคันนี้เลยนะคะ Mercedes-Benz E220d Exclusive ค่ะ ที่บอกว่าคุ้มค่านะคะ เพราะว่ารถใหม่เนี่ยถ้า 2 ล้านเนี่ยจะได้แค่ A-Class หรือว่า CLA เท่านั้นนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะในงบประมาณเพียงแค่ 2,290,000 บาทนะคะ ท่านผู้ชมได้ขับ E-Class คันนี้เลยนะคะ ถือว่าสวยงามมากๆเลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดอีกด้วยค่ะ ด้านหน้านะคะ โดดเด่นตามแบบฉบับ Exclusive เลยค่ะ กระจังหน้าของเขานะคะ ตัวตา Mercedes-Benz เนี่ยก็จะเป็นดาวลอยแบบนี้ กระจังหน้านะคะ ดีไซน์สุดคลาสสิกเลยนะคะ จะคล้ายๆอย่างรุ่นพี่ใหญ่อย่าง S-Class เลยดูสวยงามแล้วก็คลาสสิก แล้วก็ไฟนะคะมาพร้อมกับระบบ LED Multi Beam นะคะ ซึ่งในหลอดไฟนี้ค่ะจะมีทั้งหมด 84 หลอดด้วยกันนะคะ ให้ความส่องสว่างได้ไกลถึง 500 เมตรเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ล้อแม็กของเขาค่ะ เป็นล้อแม็กลาย Multi-Spoke นะคะ ขนาดถึง 18 นิ้วนะคะ ใหญ่เต็มซุ้มล้อแบบนี้เลย แล้วก็ตัว E-Class ค่ะ ขนาดของเขานะคะ จะมีความแบบพอเหมาะพอดีนะคะ จะเป็นรถครอบครัวก็ได้ หรือว่ารถผู้บริหารก็ดี แล้วก็คันนี้นะคะ ต้องบอกว่าสวยเนียบทุกจุดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟเป็นสีนะคะ ภายนอกภายในคือเนียบกริบมากเลยนะคะ กับตัวรถปี 2017 เลขไมล์เพียงแค่ 27,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็จะเห็นถึงความกว้างนะคะ บ่งบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยนั่งสบายอย่างแน่นอนค่ะ ไฟท้ายนะคะ ก็มีความระยิบระยับแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นแบบ Crystal Look Tail Lamp นะคะ และด้านล่างของเขานะคะ ก็มาพร้อมกับ diffuser แบบปลายท่อคู่นะคะ คันนี้มาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้านี่เลยค่ะ ช่องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ ก็เก็บได้เยอะอยู่เลยนะคะ จะเป็นกระเป๋าใบใหญ่ๆเนี่ยได้ 1-2 ใบเลยทีเดียว แล้วก็เวลาปิดนะคะ เพียงแค่กดปุ่มนี้ค่ะ นี่เลยนะคะ คันนี้ต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ รถใหม่ได้แค่ A Class แต่ว่ามาที่ BENZ NK นะคะ ได้ขับถึง E Class เลยละค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดนะคะ ขนาด 2,000 ซีซี ให้กำลังสูงสุดถึง 194 แรงม้า และ top speed สูงสุดที่ทำได้นะคะ อยู่ที่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ยนะคะ เพียงแค่ 15-16 กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้น ถือว่าประหยัดสุดๆเลยนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะคะ รีบสแกน QR Code มุมขวามือของท่านผู้ชมตอนนี้ได้เลยนะคะ ภายในของตัว E-Class Exclusive นะคะ ก็กว้างขวางนั่งได้แบบสบายๆเลยนะคะ ตัวเบาะค่ะ เขาอาจจะไม่ได้สปอร์ตเหมือนตัว AMG นะคะ แต่ว่านั่งได้สบายกว่านะคะ ฐานเบาะเขาจะมีความใหญ่กว่า แล้วก็มีความนุ่มมากยิ่งกว่านะคะ
Yes.
เพราะฉะนั้นนะคะนั่งสบายทุกการเดินทางอย่างแน่นอน ฟังก์ชันต่างๆนะคะ มีมาให้ครบครันเลยไม่แพ้ตัว AMG เลยค่ะ หน้าจอนะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อมัลติมีเดียต่างๆ ได้นะคะ รองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะมีไฟ Ambient Light นะคะ ที่สามารถปรับเปลี่ยนภายในห้องโดยสารเนี่ยได้ถึง 64 เฉดสีได้เลยนะคะ แล้วก็ ตัวคอนโซลกลางของเขาค่ะ ก็จะเป็นลาย Black Piano จะเป็นสีดำเงาแบบนี้ให้ความหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ก็จะมีในส่วนของ Parking Pilot นะคะ เพียงแค่เรากดปุ่มนี้นะคะ เราไม่ต้องแบบจับพวงมาลัยนะคะ ตัวรถเนี่ยเขาก็จะหาที่จอดรถถอยเข้าซองแบบอัตโนมัติเลยนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสะดวกสบายเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ ก็เป็นดีไซน์แบบคลาสสิกนะคะ ตามสไตล์ Exclusive เลยค่ะ คันนี้ค่ะยังมาพร้อมกับกล้อง 360 องศานะคะ ที่มองเห็นได้รอบคันเลย ด้านหน้านะคะว่านั่งสบายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะ และ E-Class นะคะ ด้านหลังก็ต้องบอกเลยค่ะว่านั่งได้แบบสบายๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ Headroom นะคะ หรือว่า Legroom เนี่ยยังเหลือแบบเหลือๆเลยนะคะ นั่งได้สบายๆเลย ตัวเบาะของเขานะคะ ก็จะเป็นเบาะแบบสี Chestnut Brown นะคะ หรือว่าเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ ให้ความหรูหราแล้วก็ความคลาสสิกในขนาดเดียวกันเลยนะคะ และด้านข้างของเมย์นะคะ ก็ยังมีนี่เลยค่ะ Sun Protection Package นะคะ เป็นม่านแบบอัตโนมือแบบนี้นะคะ และม่านหลังนะคะก็จะเป็นระบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ และด้านหลังนะคะก็นั่งได้ประมาณ 2-3 คนนะคะ หรือว่าเวลาที่เรานั่ง 2 คนเนี่ยเราก็สามารถพับพนักพิงตรงนี้ลงมาได้นะคะ นี่ก็สามารถวางแขนได้นะคะ หรือว่าจะใส่แก้วน้ำนั่งกินน้ำแบบชิลๆแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็สิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ของรถ Exclusive เลยก็คือตรงเสา B ของเขาค่ะ จะมีแอร์เพิ่มมาให้อีก 2 ตัวนะคะ นี่เป็นโหมดแบบ Luxury Climate Control ค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ ต้องบอกว่าใครได้ไปเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆเลยนะคะ ตัวรถค่ะเป็นปี 2017 และเลขไมล์วิ่งน้อยมากเพียงแค่ 27,000 กิโลเมตร กับราคาพิเศษที่เบนซ์เคตั้งไว้นะคะ อยู่ที่ 2,290,000 บาทเท่านั้น ถ้ารถใหม่นะคะ ได้แค่ A Class แต่ว่ามาที่นี่ได้ถึง E Class เลยค่ะ คุ้มสุดๆเลยค่ะ รถสวยวิ่งน้อยราคาโดนใจต้องยกให้คันนี้เลยนะคะ กับ Mercedes-Benz E220d Exclusive คันนี้วิ่งน้อยมากเพียงแค่ 27,000 กิโลเมตร กับราคาพิเศษที่เบนซ์เคตั้งไว้อยู่ที่ 2,290,000 บาทเท่านั้นนะคะ มาที่เบนซ์เคที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะคะสำหรับวันนี้เมเม่ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ